คือทิ้งตอกนี่ นี่บ่กู้ได้ไวย้อนจังซี่บ่ นะพาเบิ่งเซียนกู้เขาครับมื้อนี้ เซียนตอกครับเซียนตอก นี่ครับหวบเข้าไปจังซี่ จับขึ้นมาพลิก ครับฟังเสียงครับดังอวด จับหมุนจุลุยจุลุยจุลุย พับบับ เรียบร้อย หนึ่งมัดครับแป๊บเดียวใส่เวลาแป๊บเดียวครับนี่ นะครับ วางบับ ฟังเสียงนะครับเด้อเฮีย พูดนะนี่ครับเซียนแท้ครับต้องดังจังซี่ ถ้าเหยียบบ่ดังบ่แม่นเซียน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไป ครับหัวบึบ บึบ พูดครับเสียงดังปวดหลดเดี๋ยวพาไปเบิ่งเซียนนะครับอีกผู้หนึ่งครับ นะครับผมกลมเงยๆอยู่ไกลครับผมกำลังวิ่งยางไป กินกาแฟแล้วบ่
กาแฟใส่มากินน่ะ
นี่ครับผู้หนึ่งครับ นี่ก็เซียนตอกครับนี่เซียนตอก
กาแฟทั้งใด
กาแฟอยู่
ชงกาแฟมาให้กินนี่โอ้
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้วโอ้แสดงว่ากู้แตะเดือกได้ครับเบิ่งไฟหอยคอครับเขาขึ้นมาครับ
ตาปิดตาปืออยู่นี่
เอาขึ้นมาหุ่นเอิดครับหุ่นเอิดนี่เซียน
อยากถอนก็อยากแก้
เอ้ยจะเป่าหอดอันนั้น นี่ครับนั่นเหยียบโอ้ยดังบ่ดังบ่ดังปวดเลย นี่ กาแฟอยู่ไอ้น่ะส่งมาเมื่อกี้นี่ยังหอนๆอยู่ อันนี้เซียนนี่กู้มาตั้งแต่มือบ่มีขนครับนี่เฮ็ดหน้ามาครับนี่ นี่ครับเอาขึ้นมา
แต่มือเลี้ยงยัง
เอาขึ้นมาครับเหยียบ
คนนี้มีมาให้
เกินนะ เดี๋ยวมื้อนี้ให้เบิ่งเซียนตอกกับเซียนเฟียงเลยครับเด้อกู้ตอกกับกู้เฟียง นี่ครับหวบดึง พลิกบับ จับต่อขึ้นมาครับดึงไว้เหยียบโอ้ นั่นมันต้องดังเอียดจังสี่ครับ นี่ละ อีกหนึ่งมัดครับ หนึ่งมัดใช้เวลาประมาณ 5-6 วินาที เซียนแท้ครับนี่ ตอก 500 นี่ครับ โอ้ย กู้แป๊บเดียว เพิ่นดอกว่าบ่แม่นผม นี่รับจ้างกู้ข้าวทั่วราชอาณาจักรนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 วินาทีครับ หนึ่งมัด หวบบุ๊บ บุ๊บ ตั้งบุ๊บ ครับ ต่อขึ้นมา ครับ เหยียบ นั่น ดังเอียดโลด เสียงดังฟังชัด ครับ เบิ่ง โอ้ครับ เสียงดังมาแต่ไกลแล้ว อวดโลด โอ้ กาแฟอยู่อันนั้นนะ อยู่ไอ้ตั้งอยู่อันนั้นนะ โอ้ นะครับเด้อ สองเซียนมาปะทะกันครับ นี่เซียนหนึ่ง นี่เซียนหนึ่ง เจ้าของช่องสิกู้ให้เบิ่งจักหน่อยครับ นี่ครับ จับหวบเข้ามาครับ ปิ้นบับ จังซี่ ขึ้นมา เหยียบ ดึง โอ้ ดังคือกันครับ
โอ้ เขียดโม่ เขียดอีโม่ เขียดอีโม่
เขียดโม่ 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 ขี้โม่ โอ้ ครับ เขียดโม่ใครแน่นะครับ ว่าได้จะกำคองูใส่ค้อนเขาไว้ นี่นะครับเด้อ ตั้งขึ้นมาครับ เห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลุงแดงพาเลาะครับ เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีกู้ใส่เฟียงกู้ครับบัดทีนี้ กู้ด้วยฟางข้าว นี่ครับ จับหมุนจุลุนจุลุน โอ้ เห็นบ่ชัด นี่ครับ ดึง ดึง เอาขึ้นมา นั่น นั่นครับ จับ หมุน เรียบร้อย โอ้ เห็นบ่ชัด เอาไหมครับ เอาไหม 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 นี่คือวิธีการครับ จับมา หมุนครับ หมุน รวบ บุ๊บ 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 นี่ครับ นี่ อันนี้เฟียงมันสั้นครับนี่ นี่ครับ จับหมุนครับ หมุน แล้วก็พับลง วางไว้ นี่ครับ เฟียงมันสั้นครับ มัดบ่ได้ เดี๋ยวใส่ตอกมาเสริมครับ สั้นโพดแล้วครับ เขาหม่องนี้เพิ่นเกี่ยวเองแล้วครับนี่ ครับ จับหัวหมุน จุลุนจุลุน วางบุบ ถ้าคนกู้นะ <coughs> กู้ไวๆ เฟียงไวกว่าเด้เนาะ นี่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งชัดๆ วิธี นี่ครับ นั่นครับ ขึ้นมาครับ นี่ครับ หัวไว้ครับ จับหัวหมุน พับบับ ดูชัดๆ อีกหนึ่งรอบ สิพาไปเบิ่งเพิ่นกู้ตอกแบบ เอ้ย ต้องเอามาประชันกันแหม ใดสิไวกว่ากัน นี่ครับ หมุน บุ๊บ วาง บึ๊บ โอ้ ประมาณ 5 วิคือกันครับ นี่ขนาดไอ้เฟียงมันสั้นเด้ครับนี่ จับยาก ต่อเฟียงมันสั้น นี่เซียนระดับปรมาจารย์แล้วครับนี่ ได้ทั้งตอกทั้งเฟียงครับนี่ บ่ต้องเรียก บ่ต้องหิ บ่เชื่อบ่ครับ พู้น พู้นครับ พู้น ตอกยังมัดคาแอวอยู่ครับ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ครับ นั่นน่ะ นั่น หมุน นี่ครับ วางบุบ นั่น เอ๊ะ มีเวลาจับเนาะ ประมาณ 4 วินาที 5 วินาที แล้วอันหนึ่ง พรึบ พรึบ พู้นน่ะ นั่น หมุนจุลุน โอ้ เซียนครับ เซียน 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 โอ้ เบิ่งหน้าเซียนก็คักแน่นะครับ โชว์หน่อย โชว์หน่อย นั่นน่ะ เยี่ยม <laughs> แป๊บนึง อ่ะมาเบิ้งเจ้าของช่องกู้เฟียงครับที่นี่ กู้ด้วยฟาง เห็นบ่เนาะครับน่าจะเห็นนะครับเนาะ ผมก็บ่เซียนแล้วครับผมหัวก็ หัดกู้ครับจับหมุนจังซี่ครับ หมูใดมันบ่น่าก็จับหูเข้ามา แต่ผมเห็นบ่คือเพิ่นเมื่อกี้นะครับเด้อผมนี่จับดึงมาจังซี่โลด จับดึงมาแล้วก็หัวเข้าเน็กหมุน สองรอบพอครับวางไว้จังซี่ อ่ะ เบิ่งครับเห็นบ่เนาะถ้าบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อบ่มีคนถือกล้องให้ ครับเด้อ นี่ครับจับเฟี้ยงหมุนจังซี่ครับ หมุนไว้จับข้างซ้ายหวดเข้ามาครับข้างขวา มือข้างขวาครับ จับเฟี้ยงไว้ให้แน่นๆพลิกขึ้นมาครับมือข้างซ้ายดึง ยกขึ้นมาจังซี่ หมุนครับ วาง เรียบร้อย นี่ครับจับหมุนครับ ข้างซ้ายครับดึงก้อนเข้ามาครับ ดึงเข้าหากัน มือข้างซ้ายนี่ครับนี่ ข้างซ้ายที่นั่นนะครับจับดึงขึ้นมาจังซี่ครับ แล้วก็จับนี่ขึ้นมาหักหัวจักหน่อย นี่ครับถ้ามันแน่นคอมันจะกิ้วจังซี่ครับนี่ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ เอาเบิ่งชัดๆเด้อครับเด้อ ผมจะตั้งลองตั้งกล้องให้มันนั่นเบิ่ง น่าจะเห็นนะครับเนาะ ครับทอบ ต่อจังน้อยครับ จับหมุนครับจังซี่ มือนี่กำแน่นๆครับนี่กำให้มันแน่นดึงอันนี้เข้ามาครับ นี่ครับ อันนี้ให้ฟ้าๆเด้อครับเด้อให้เบิ้ง นี่ครับ มือนี่จับหัวนี่กดไว้ครับนี่แล้วก็ดึงข้างซ้ายครับดึงขึ้นมาครับ จับนี่ขึ้นมา หมุนครับพอ เวลานั้นก็พับอันนี้ไว้จังซี่ครับ พับไว้ให้มันลงนี่ มันค่อยเวลามันค่อยไปสิบ่คายครับ ผมเด็ดไวๆนะครับเด้อ จับหวดเข้ามาครับ สิ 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 สิครับ อันนี้คือเฮ็ดไวๆนะครับ ประมาณ 3-4 วินาทีเสร็จ โอ้ เอาละครับ หากู้เขาครับมื้อนี้ มื้อเช้า ตะเช้า ครับผมครับ ลุงแดงพาเลาะครับผม เอาละครับเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอที่ผมเฮ็ดอยู่ อย่าลืมครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจครับ หนึ่งกำลังใจแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็สิวางไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย